สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการตั้งเวลานับถอยหลังก่อนจะถ่ายภาพ อันนี้มันมีประโยชน์อะไรอ่ะอย่างแรกเลยเนี่ยนะ ผม ผมเวลาให้คนอื่นเขาช่วยถ่ายรูปตัวเขาเองเขาบอกเขาอยู่คนเดียวถ่ายไม่ได้ เออพี่ถ้าพี่ตั้งเวลานับถอยหลังแล้วถ่ายนี่มันถ่ายได้นะ เพราะอะไรเพราะเวลาเรากดชัตเตอร์แล้วเนี่ยเราตั้งกล้องไว้แล้วเราคิดว่าเราจะถ่ายตัวเราจากตรงไหนเนี่ยนะกดปั๊บมันไม่ได้ถ่ายในทันที มันจะนับถอยหลัง สิบ เก้า แปด เจ็ด หก แล้วมันค่อยถ่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีเวลาให้เราวิ่งไปตั้งตัวแล้วก็ถ่าย และที่สำคัญเนี่ย มันจะได้ภาพที่สวย เพราะอะไร เพราะว่ามือถือเรามันนิ่ง เคยสังเกตไหมเวลาเราถ่ายภาพถ่ายอะไรจากกล้องเนี่ย สังเกตว่าเวลาเรากดชัตเตอร์เนี่ยมือเรามักจะขยับ เพราะว่ามันต้องขยับเพื่อกด มันก็จะสั่น เมื่อสั่นแล้วเนี่ยภาพมันก็จะไม่นิ่ง เอ่อ กล้องมันก็จะไม่นิ่ง ภาพมันก็เลยจะสั่นๆมัวๆ มันก็จะไม่คมไม่ชัดไม่ใส แต่เวลาเราตั้งเวลานับถอยหลังก็ถ่ายพอกดแชะปั๊บนับสองหนึ่งศูนย์ถ่ายปั๊บ อ่า มือเราจะนิ่งกว่าการที่เรากดโดยตรง เคยสังเกตไหมอาจอันนี้จะอาจจะเหมาะสำหรับคนที่ไม่ professional อะไรอย่างเงี้ยนะ เรามีความว่าถ่ายแล้วอยากให้มันสวยมันคมมันชัดแต่มันไม่เห็นชัดทันทีเลย อันเนี้ยมือคุณสั่น อันนี้ตั้งเวลานับถอยหลังถ่ายจะดี เพราะว่าถ่ายปั๊บแล้วคุณก็จับโทรศัพท์เอาไว้นิ่งๆ มันจะได้ภาพที่ดี กว่านะ อืม เชื่อผม เชื่อผม เชื่อผมเถอะ โอเค แต่มันไปตั้งตรงไหนล่ะอันนี้คุณก็ต้องเข้าไปในกล้องถ่ายรูปสิ อันนี้เราอยู่เดี๋ยวบอกก่อน อันนี้อยู่ในหัวเว่ย วาย เก้า สองพันสิบเก้า พี่ เพราะฉะนั้นหัวเว่ยรุ่นอื่น ดูเอาเทียบเคียงไม่ต่างกันหรอกนะ ยกเว้นรุ่นที่มัน Android รุ่นอื่นอาจจะมีต่างกันบ้าง ดูเทียบเคียงเอาเถอะ มันไม่หนีกันเท่าไหร่หรอก คิดว่างั้นนะ โอ้โห แล้วมันหนีกันก็ อยากจะเอามือถือคุณมาจับทำให้ดูจัง แต่จะให้ซื้อรุ่นคุณมาทำมันไม่ไหวอะกระเป๋าตังค์มันมันไม่หนาขนาดนั้นพี่ โอเค อ่ะมาเราเข้าไปในกล้องถ่ายรูป อันนี้อยู่ในหัวเว่ยนะจ๊ะอ่ะกดเข้าไป เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็ไปเลือกนี่ตรงฟันเฟืองมุมขวาด้านบนนี่นะเขามีให้คุณกดนี่กดลงไป ข้างล่างลงมาสักหน่อยนึงนี่คุณจะเห็นคำว่าตัวจับเวลาเห็นไหมอ่ะแตะลงไปตรงคำว่าตัวจับเวลาพี่นี่กดจึ๊ก เขาก็จะมีให้คุณเลือกอ่านี่สองวินาทีห้าวินาทีหรือสิบวินาทีอันเนี้ยมันให้คุณสามารถตั้งตัวได้ถ้าจะถ่ายตัวเองก็นับยาวๆหน่อยสักสิบวิ ผมว่าสิบวิพอนะคุณก็นับในใจสิผมว่ามันเยอะไปได้ซ้ำไป เออแต่แต่ยกเว้นเราถ่ายไกลๆอ่ะแล้วเราตั้งตั้งมือถือไว้แล้วเราก็คิดว่าเออเราจะถ่ายให้มันไกลหน่อยเพราะฉะนั้นการวิ่งไปก็สิบวิก็น่าจะเพียงพอนะอ่านะก็อยากให้มันได้กี่วิคุณก็มาแตะให้มันเป็นสีน้ำเงินขึ้นมาจากข้างหลังตรงนี้นี่อ่ะแตะจึ๊กสักสองวิก็แล้วกันอ่ะแล้วก็กดย้อนกลับอ่าเครื่องหมายย้อนกลับนะพี่อ่ะย้อนกลับจึ๊ก ออกจากการตั้งค่าแล้วเมื่อเรามาแตะที่กล้องอ่ะตั้งสักนิดนึง อ่ะแล้วเราก็แตะถ่ายจึ๊ก ก็จะนับสอง หนึ่งแล้วก็ถ่ายอ่ะอันเนี้ยเราก็จะได้ภาพที่มัน สวยสดงดงามเพราะว่าอะไรเพราะมือเรานิ่งกว่าปกติ นิ่งไหมโอเคเกิดช่างเถอะ อ่ะอันนี้ก็มาฝากกันสำหรับการนับถอยหลังแล้วก็ถ่ายคือตั้งเวลาอย่างเงี้ยอาจจะได้มีประโยชน์บางคนไม่รู้เดี๋ยวก็จะบอกว่าไม่บอกอ่าก็บอกให้ครบ จะทำทุกยี่ห้อไม่เดียถ้ามีก็จะทำให้นะแล้วก็เจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ